สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ นี้เราไม่ได้มาทำเหี้ยอะไรนะครับ แต่ว่าเราจะมาด่าคนคนหนึ่งนะครับ คือไอ้เหี้ยนี่นะ ในหลวงนะครับ เป็นอะไรที่กูรับไม่ได้นะครับ โอ้ยเหี้ยทำไมมึงเลวอย่างเงี้ย ไอสัตว์ ในหลวงนะ มึงคงไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกไอสัตว์ควยเอ้ย เย็ดแม่ กูถึงกูจะเป็นแค่เด็กแต่กูก็เป็นเด็กมีสมองไม่เหมือนมึงไอ้เหี้ยโตเป็นควายยัง ยังยังเหี้ยขนาดนี้ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย กูรู้มึงรวยมึงอะรวยแต่เขือไอ้สัตว์ นี่ฮะนี่นี่คือเฟซผมเองนะครับ อ่าโรงเรียนเซนต์โดมินิกนะฮะใครจะมาหาก็มาหาได้นะ กูทำคลิปด่ามึงลงจุบ YouTube ให้ดูนะ yes แม่นะครับ แม่งเหี้ยนะไอ้สัตว์เนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมึงเจอภาคสองกูแน่นะ ภาคหนึ่งขอจบไว้ก่อนเท่านี้นะ สวัสดีครับผม